จากประเด็นร้อนระอุของวงการบันเทิงนะครับที่ทำเอาใครหลายคนเนี่ยต่างตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าครูไพบูลย์นะครับแล้วก็ภรรยาสาวอย่างสาวกระต่ายพรรณนิภานะครับอาจส่อแววรักร้าวนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นนะครับได้มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝ่ายชายนะครับอย่างครูไพบูลย์ที่ได้มีการโพสต์ภาพขณะกำลังออกกำลังกายนะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะครับรวมถึงทางด้านของฝ่ายหญิงนะครับอย่างสาวกระต่ายก็ได้มีการออกมาโพสต์แคปชั่นชวนสงสัยต่างๆเช่นกันนะครับอาทิเช่นอ้ายอกหักแล้วก็ถ้าหัวใจคุณแตกสลายสมองคุณจะเริ่มทำงานนะครับจนทำให้ใครหลายคนเนี่ยต่างจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้กันเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของครูไพบูลย์และสาวกระต่ายก็ได้มีการสร้างคฤหาสน์หรูร่วมกันนะครับที่เรียกได้ว่าใหญ่โตสมฐานะไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวพร้อมกับได้ออกมาอัปเดตนะครับคฤหาสน์หรูของทั้งสองคนนี้นะครับ เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับทำเอาหลายคนต่างตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อล่าสุดได้มีกระแสข่าวลือร้อนระอุว่านักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภานะครับและก็สามีครูไพบูลย์ส่อแววรักร้าวนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้มีการเคลื่อนไหวในโซเชียลที่น่าสงสัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของครูไพบูลย์นะครับที่ได้มีการเปลี่ยนภาพปกบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจากตอนแรกนะครับที่เป็นภาพของครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากลายเป็นภาพของตนเองที่ได้ถ่ายกับเพื่อนๆและได้มีการโพสต์ภาพขณะกำลังออกกำลังกายรวมถึงฝ่ายหญิงอย่างสาวกระต่ายก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นชวนสงสัยต่างๆเช่นกันอาทิเช่นอ้ายอกหักและถ้าคุณหัวใจแตกสลายสมองคุณจะเริ่มทำงานจนทำให้หลายคนเนี่ยต่างสงสัยและก็จับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็สร้างเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อทางด้านของครูไพบูลย์นะครับได้ออกมาเปิดภาพคฤหาสน์หรูที่ได้สร้างกับภรรยาสาวกระต่ายพรรณนิภานะครับในวัย สิบเก้า ปีที่เรียกได้ว่าใหญ่โตสมฐานะไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียวนะครับโดยทางด้านของครูไพบูลย์นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับระบุว่าอัปเดตบ้านในฝันของเราหมดฝนงานสีคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้กระจกหน้าต่างเข้าติดเตรียมติดสุขภัณฑ์ระบบไฟฟ้าและเคลียร์พื้นภายนอกปรับดินเตรียมงานโรงจอดรถห้องพูลสระว่ายน้ำบ่เกินปีหน้าได้ขึ้นบ้านใหม่และล่าสุดนะครับทางด้านของครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตคฤหาสน์หรูที่สร้างกับภรรยาสาวกระต่ายอีกครั้งโดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าลานประลองกำลังเริ่มสร้างจอมยุทธท่านไหนอยากจะมาประลองฝึกซ้อมให้ดีซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงอีกครั้งครับ